สนธิสัญญาปางหลวง สัญญาที่ไม่เคยเป็นจริง ปัญหาความร้าวฉานระหว่างรัฐบาลพม่ากับชนกลุ่มน้อยที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้น มีจุดเริ่มต้นมาจากสนธิสัญญาปางหลวงค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ร่วมลงนามกันมาตั้งแต่ปี 2490 แต่ข้อตกลงในสัญญานั้นไม่เคยเป็นจริง ในอดีตนั้นพม่าเป็นดินแดนที่ประกอบด้วยชนชาติต่างๆกว่า 135 ชนชาติค่ะ แต่เชื้อชาติใหญ่ๆมีอยู่ประมาณ 10 เชื้อชาติ และชนชาติเหล่านี้เนี่ยก็ได้ต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนกระทั่งพม่าตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปี 2428 อังกฤษได้แบ่งการปกครองในพม่าออกเป็นสองส่วน คือเขตพม่าแท้และเขตภูเขาหรือเขตชายแดน โดยเขตพม่าแท้เนี่ยอยู่ทางตอนกลางของประเทศค่ะ มีอังกฤษเป็นผู้ปกครองโดยตรง ขณะที่เขตภูเขาซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณชายแดนของไทยถูกแบ่งออกเป็น 7 รัฐตามเชื้อชาติของประชากร ซึ่งก็ได้แก่รัฐฉาน รัฐที่มีขนาดใหญ่ที่สุด รัฐกะเหรี่ยง รัฐมอญ รัฐกะยา รัฐกะชิน รัฐชิน และรัฐยักษ์ไข่ โดยอังกฤษนั้นอนุญาตให้ผู้ปกครองเดิมปกครองต่อไป แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลและการแนะนำของผู้สำเร็จราชการชาวอังกฤษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 อังกฤษและสหรัฐได้จัดทำข้อตกลง Atlantic Charter ที่ระบุว่าเมื่อสงครามโลกยุติลง ทั้งอังกฤษและสหรัฐจะคืนเอกราชให้กับประเทศต่างๆที่เป็นอาณานิคม พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประเทศเหล่านั้นจัดตั้งรัฐบาลเพื่อปกครองตนเอง สำหรับกรณีพม่าค่ะ ซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษและแบ่งการปกครองออกเป็นสองส่วน อังกฤษมีความเห็นว่าถ้าพม่าต้องการได้รับเอกราชจากอังกฤษ ก็ควรจะรวมการปกครองให้เป็นหนึ่งเดียวกันเสียก่อน เพื่อจะได้เจรจาขอเอกราชจากอังกฤษได้ เขตพม่าแท้จึงชักชวนเขตภูเขาให้มารวมตัวเป็นประเทศเดียวกันเป็นการชั่วคราว ซึ่งเป็นที่มาของสนธิสัญญาปางหลวง โดยได้ลงนามเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2490 ระหว่างตัวแทนชาวพม่าแท้และสภาผู้นำร่วมสหพันธรัฐเทือกเขา ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากรัฐฉาน รัฐกะชิน และรัฐชิน จำนวน 23 คน ที่ตกลงจะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น เพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษเท่านั้น แต่หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษครบ 10 ปี รัฐต่างๆมีสิทธิ์ที่จะแยกตัวเป็นอิสระได้ สำหรับรัฐอื่นๆที่ไม่ได้เข้าร่วมลงนามในสนธิสัญญาปางหลวง เนื่องจากยังมีข้อกังขาเรื่องความจริงใจของรัฐบาลพม่าในการให้อิสระแก่รัฐต่างๆในภายหลัง โดยเฉพาะรัฐกะเหรี่ยง ทั้งนี้เนี่ยสาระสำคัญของสนธิสัญญาปางหลวงได้ระบุข้อตกลงไว้ 9 ประการด้วยกันค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีข้อตกลงที่ว่าตัวแทนของสหพันธรัฐเทือกเขาสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่ปรึกษาในคณะรัฐบาลพม่าได้1ตำแหน่ง โดยสหพันธรัฐเทือกเขามีสิทธิปกครองตนเองอย่างอิสระและสหพันธรัฐเทือกเขาต้องมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับพม่าแท้ทุกประการ หลังจากพม่ารวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวแล้วพม่าได้จัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาในเดือนเมษายน 2490 ขึ้นค่ะเพื่อทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกของพม่าโดยได้บรรจุเรื่องสิทธิการแยกตัวของรัฐต่างๆที่ร่วมลงนามในข้อตกลงในสนธิสัญญาปางหลวงไว้ในรัฐธรรมนูญนั้นด้วย ผลการเลือกตั้งปรากฏว่านายองซานผู้ก่อตั้งองค์กรสันนิบาตเสรีภาพต่อต้านฟาสซิสต์แห่งมวลชนหรือ AFPFL ได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2490 ขณะที่นายองซานและคณะรัฐมนตรีกำลังประชุมเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวอยู่ได้มีคนร้ายลอบบุกเข้าสังหารส่งผลให้นายพลองซานและรัฐมนตรีอีก 6 คนเสียชีวิต นายอุนุสมาชิกในกลุ่ม AFPFL ได้รับเข้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีด้วยการสนับสนุนของอังกฤษ เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเสร็จสมบูรณ์และประกาศใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 24 กันยายน 2490 อังกฤษจึงได้ให้เอกราชแก่พม่าเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2491 หลังได้รับเอกราชความสัมพันธ์ระหว่างพม่าแท้และรัฐต่างๆเป็นไปอย่างไม่ราบรื่นนักค่ะ โดยรัฐบาลพม่าพยายามที่จะคุมอำนาจเหนือรัฐต่างๆรวมถึงรัฐที่ไม่ได้เข้าร่วมเจรจาในสนธิสัญญาปางหลวงด้วย ส่งผลให้รัฐบาลพม่าต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มกบฏต่างๆอาทิเช่นกลุ่มกะเหรี่ยงหรือที่เรียกกันว่ากะยินซึ่งเป็นกลุ่มที่ต่อต้านการเข้าร่วมลงนามในสนธิสัญญาปางหลวงกับเขตพม่าแท้มาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งปี 2501 ซึ่งครบ 10 ปีที่พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษรัฐต่างๆจึงขอแยกตัวเป็นอิสระตามข้อตกลงในสนธิสัญญาปางหลวง แต่รัฐบาลกลางพม่าภายใต้การนำของอุนุกลับไม่ยอมให้เป็นไปตามข้อตกลง เนื่องจากกลัวว่าจะสูญเสียรายได้จำนวนมากที่ได้จากทรัพยากรธรรมชาติในดินแดนของรัฐต่างๆซึ่งอุดมไปด้วยอัญมณีหยกแร่ธาตุก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ขณะที่ในเขตพม่าแท้แทบไม่มีทรัพยากรใดๆส่งผลให้รัฐต่างๆไม่พอใจและต่อต้านการกระทำของรัฐบาลพม่าอย่างหนัก ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มผู้ต่อต้านได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะจนกระทั่งวันที่ 2 มีนาคม 2505 ประชาชนในรัฐฉานและรัฐกะยาได้ก่อเหตุประท้วงเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลพม่าให้อิสระในการปกครองตนเอง ส่งผลให้นายพลเนวินซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกของพม่าใช้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ล่ะเป็นข้ออ้างในการทำรัฐประหารยึดอำนาจจากนายอุนุและประกาศยุบสภา รวมทั้งยกเลิกการใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2490 ด้วย ส่งผลให้สนธิสัญญาปางหลวงกลายเป็นโมฆะไป การกระทำดังกล่าวของรัฐบาลพม่ายิ่งสร้างความไม่พอใจแก่รัฐต่างๆเป็นอย่างมากค่ะเพราะต่างไม่ยอมรับการปกครองของพม่าทั้งสิ้นโดยได้จัดตั้งกลุ่มต่อต้านรัฐบาลพม่าขึ้นมาในแต่ละรัฐเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลพม่าในการขอแยกตัวเป็นอิสระ แม้ว่าในปี 2532 รัฐบาลพม่าจะได้เจรจาหยุดยิงกับกลุ่มกบฏหลายกลุ่มแล้วก็ตามค่ะแต่การสู้รบกับกลุ่มต่อต้านบางกลุ่มอาทิเช่นกลุ่มลัดฉานและกลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงก็ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง เอาล่ะค่ะทุกคนขาสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของประวัติศาสตร์พม่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยแบมจะทำคลิปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ